ก็สวัสดีนะครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้เข้ามาในซอยลึกลับนิดนึงนะครับ แต่ว่ามีร้านนี้คือของเยอะมากนะครับ ของเยอะมาก เครื่องปรุงต่างๆนะครับ แล้วก็ รวมถึง Mixer นะครับ ดอกลำโพงนะครับ ผม ไม่ว่าจะเป็นNPE นะครับGIP นะครับ ผมแล้วก็ ของ NANOVA นะครับ MBA นะครับ หลายหลายแบรนด์มากนะครับ โหป้อมนะครับ ผมคาเนะนะครับ นี่นะครับ คือ ต้องบอกว่าร้านนี้คือตอบโจทย์นะครับ มีทั้ง แหลมหัวจรวดนะครับ โครงหล่อโครงปั๊มนะครับโอบอ้อม ค้ำนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูดอกลำโพงนิดนึงนะครับ อันนี้ชื่อร้านอะไรนะครับ
ร้านเวฟบ้านหม้อ
ร้านเวฟบ้านหม้อนะครับ เวฟบ้านหม้อนะครับ นี่นะครับ ดอกลำโพงเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ NANOVA นะครับ 1,200 วัตต์ นี่นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยว
ทดสอบ ทดสอบ
ขออนุญาต
เช็ค 1 2 3 4 5 เช็ค
ถ่ายนิดนึงนะครับ
one two ทดสอบ
อันนี้เป็น power ของอะไรครับ
Mixer ครับ เป็น Mixer ของ Soundbase
อ๋อเป็น Mixer ของ Soundbase นะครับ
เช็คเช็ค one two ทดสอบ ทดสอบ เช็ค1 2 3 4 5เช็ค1 2 3 4 5สวัสดีครับ
ก็คือรับขึ้นจากตรงนี้นะครับ
ครับ
เป็นไมค์ลอยสองตัวนะครับ
จะเป็นไมค์ลอยสองตัว เป็นแบรนด์ของ NTS
อ๋อครับผม
NTS
MTS นะครับผมเป็นไมค์ลอยนะครับ
ครับตัวนี้ก็บริษัทน้องณัฐพงศ์อะครับ
อ๋อ <laughs> ก็คือของ บริษัทน้องๆของ
NPE
NPE นะครับผม NPE นะครับ คือในร้านนี้คือ จริงๆแล้วประกอบด้วย ครบวงจรไหมครับ
ครบครับครบ
ตู้ลำโพงนะครับ อันนี้
ใช่ครับ ครบเลย
คือจัดชุดอะไรได้เลยใช่ไหมครับมีกล่อง
ได้หมดครับ
rack ก็มีนะครับ ฝั่งนี้นะครับผม อันนี้เป็น rack กี่ U นะครับ8U อ่ะ
ครับ แล้วแต่ไซส์เลย
6U ก็มีนะครับผม นี่นะครับ rack ใส่
แต่ใส่เครื่องปรุง
เครื่องปรุงต่างๆนะครับ เรียกว่าครบนะครับ อันนี้เขาเรียกกล่อง rack แบบไหนครับ
ตัวนี้ วัสดุมันจะเป็นไม้อัดนะครับ แล้วก็หุ้มด้วยผิว
อ๋อ
อลูมิเนียม ครับ
แต่ด้านบนก็จะเป็น
เป็น ABS ทั้งใบ
ครับผมตัวนี้นะครับ เป็นของ NPE นะครับผม
ครับ
เป็น rack ของ NPE นะครับ คือราคาเริ่มต้นจากยังไงครับ พวก rack เนี่ย
ราคาเริ่มต้นสตาร์ทอยู่ที่ 2,000 นิดๆนะครับ
2,000 นิดๆนะครับ
แล้วแต่ขนาด
อ๋อก็คือราคาก็ up ขึ้นไปอีกนะครับครับผมครับผม
ใช่ครับตามไซส์
นะครับ แล้วดอกลำโพงนี่คือลูกค้าสามารถซื้อแยกได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับถูกต้อง
อ๋ออันนี้นะครับ ดอกลำโพงนะครับ ผมเยอะเยอะมากครับคือ ผมขอเก็บภาพนิ่งดอกลำโพงนะ ผมเห็นแล้วมันสวยอะละลานตามากนะครับ ด้านล่างนี่ก็คือ ไว้เหรอครับหรือว่า
จะเป็นพวกหัวจรวดอะครับ
อันนี้เป็นแหลมหัวจรวดนะครับแหลมหัวจรวดต่างๆนะครับ แหลมปักแต่ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ก็คือแนะนำนะครับร้านนี้นะครับอยู่ในซอย ที่แยกมาจากซอยทิพย์วารีนะครับ ด้านบนก็จะเป็นชุดไมลอยนะครับ ของไมโครเทคนะครับผม น่าจะเป็นไมย่านยูนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูช้าๆนะครับ เครื่องปรุงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น power นะครับ แอมขยายต่างๆนะครับ M-Tech นะครับผม Pro Eurotech นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น
แอมหน้าลาย
อ๋อแอมหน้าลายของ NPE นะครับผม
ครับ NPE Honic
อ๋อของ Honic นะครับเดี๋ยวผมให้ดูแบรนด์นิดนึงนะครับบางคนก็อยากจะดูว่า <laughs> แบรนด์ยังไงนะครับ อันนี้นะครับร้านนี้นะครับก็แนะนำนะครับ เดี๋ยวให้ดู Mixer นะครับ Mixer ฝั่งนี้นะครับเยอะมากนะครับ มีแบรนด์ของอะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวนะครับผมดูนิดนึง ไมโครเทคนะครับไมโครเทค ซาวเบสนะครับ ซาวเบสนะครับผม นะครับเปิดทุกวันใช่ไหมครับเนี่ย
ทุกวันครับผม
เปิดทุกวันนะครับผมเปิดให้ทำการทุกวันนะครับ โทรมาปรึกษาปัญหาเครื่องเสียงอะไรได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
<laughs> โอเคครับขอบคุณนะครับวันนี้แนะนำร้านนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับด้านหน้าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเผื่อลูกค้าสนใจอ๋อฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
โชคดีครับ ใช่ครับ
อ๋อเหรอผมยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยเดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาตนะครับ
แต่ห้องนี้จะรกไปนิดนึงก็ยังไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรครับ <laughs> ผมเมื่อกี้ไม่เห็นฝั่งนี้นะ คือจริงๆแล้วมีฝั่งนี้ด้วยนะครับฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับชุดต่างๆนะครับ วันนี้พามาแนะนำนะครับ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่ผมเพิ่งจะมาเปิด ในช่องของผมนะครับคือผมไม่ได้มาถ่ายร้านนี้นะครับเพิ่งจะมาถ่ายครั้งแรกนะครับผมนี่นะครับ อันนี้คือตู้ลำโพงต่างๆนะครับผม สอบถามได้นะครับ